ใน อี พี นี้เนี่ยผมจะพาทุกคนเนี่ยมาดูว่าวิธีการที่เราจะเอาจอที่ไม่มี VESA Mount มาใช้กับแขนจับจอเนี่ยจะทำยังไงได้บ้าง เดี๋ยวไปดูกันครับ ก่อนจะไปเข้าเรื่องกันนะครับต้องบอกแบบนี้ครับว่าจอแทบทุกจอในตลาดถ้าซื้อใหม่นะครับก็จะมี VESA Mount มาให้แล้วนะครับบางคนนะครับเขายังมีจอที่อาจจะชื่นชอบนะครับหรือว่าบางรุ่นที่มันอาจจะไม่ได้มี VESA Mount มาให้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะทำยังไงได้บ้างไหมที่จะทำให้จอของเราเนี่ยสามารถไปติดกับแขนจับจอได้นะครับวันนี้นะครับผมก็รวบรวมข้อมูลมานะครับเราจะทำยังไงได้บ้างให้จอที่ไม่มี VESA Mount ของเราเนี่ยสามารถติดกับแขนจับจอได้บ้างครับอย่างแรกเลยนะครับก็คือวิธีการที่ใส่ตัว VESA Mount Adaptor นะครับแต่ว่า VESA Mount Adaptor เนี่ยนะครับมันก็อาจจะมีข้อจำกัดอย่างหนึ่งนะครับตรงที่ว่าเราจะต้องถอดตัวขาตั้งจอตัวเดิมก่อนนะครับที่ให้มากับโรงงานนะครับซึ่งบางรุ่นนะครับตอนที่เราซื้อจอมาเนี่ยพอแกะกล่องออกมานะครับเขาก็จะให้เราเนี่ยเอาตัวขาตั้งจอไขติดกับตัวจอนะครับก็จะทำให้ง่ายมากยิ่งขึ้นเวลาที่เราจะมาใช้กับอะแดปเตอร์นะครับเพราะว่าเราสามารถไขตัวขาตั้งจอของเราเนี่ยออกได้นะครับแต่ว่าบางรุ่นเนี่ยที่เขาจะให้ตัวขาตั้งจอมาเลยนะครับซึ่งมันแบบติดมากับโรงงานเลยพอแกะกล่องออกมาปุ๊บก็เจอขาตั้งจอเลยนะครับซึ่งรุ่นแบบนี้เนี่ยก็จะมีปัญหาในการที่เราจะเอาไปติดตัว VESA Mount Adapter สักนิดนึงนะครับแต่ว่ามันก็มีทางแก้นะครับผมลองไปหาข้อมูลมาเนี่ยเขาบอกว่าให้แกะตัวข้างในออกมาเลยนะครับคือเราอาจจะต้องแกะฝาข้างในนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยเขาอาจจะติดตัวขากับน็อตข้างในนะครับทำให้เราไม่สามารถถอดจากด้านนอกได้ อันนี้เราก็อาจจะต้องแกะลึกสักนิดนึงนะครับแต่ว่าถ้าใครเนี่ยสามารถถอดได้ง่ายนะครับจบปัญหานี้ไปได้เลยครับซึ่งถามว่า VESA Mount Adapter เนี่ยมันมีแบบไหนให้เลือกบ้างนะครับมันจะมี สองสาม แบบนะครับซึ่งแบบแรกนะครับก็จะเป็นตัวที่เอา VESA Mount Adapter เนี่ยนะครับไปติดกับตัวแขนจับจอของเรานะครับมันจะเป็นเหมือนมือครับที่จะมาอุ้มจอของเราไว้นะครับอันนี้เนี่ยก็จะมีให้เลือกหลากหลายแบบนะครับใครชื่นชอบแบบไหนนะครับก็สามารถลองไปหาดูได้นะตามเว็บช้อปปิ้งต่างๆนะคุณสามารถ search ไปได้เลยนะครับว่า VESA Mount Adapter นะครับหรือว่า VESA Mount Adapter for Monitor Arm นะครับก็ลอง search สองคำนี้ดูนะครับก็จะมีหลากหลายรุ่นให้เลือกครับตามราคาตาม budget ที่เรามีก็สามารถเลือกใช้งานได้ครับต่อมาที่สองนะครับ VESA Mount เนี่ยที่เป็นแบบ low profile สักนิดนึงนะครับบางคนเนี่ยเขาอาจจะไม่ชอบ VESA Mount ที่มันดูแบบเทอะทะเกะกะนะครับเพราะว่าพอบางรุ่นนะครับมันจับไปแล้วเนี่ยมันอาจจะทำให้เราเห็นเจ้าตัว VESA Mount Adapter เยอะเกินไปนะครับแล้วกินพื้นที่จอหรือว่าเวลาเรามองมาที่ตัวของเราเนี่ยแล้วมันดูไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็มีตัว low profile ออกมาขายนะครับอาจจะต้องไปเลือกสักนิดนึงนะครับอาจจะลองดูให้มันเหมาะกับไซส์ของหน้าจอเรานะครับหรือว่าถ้าเราใช้จอโค้งเนี่ยแล้วมันไม่มี VESA Mount เนี่ยก็อาจจะต้องเลือกดีๆสักนิดนึงนะครับทุกคนอาจจะต้องลองไปดูครับว่าลองไปอ่าน description ของตัวสินค้าที่เขาขายนะครับว่า VESA Mount ตัวนี้นะครับรองรับขนาดจอที่เท่าไหร่บ้างนะครับรองรับจอโค้งไหมนะครับหรือว่าหน้าจอแบบไหนบ้างนะครับต่อมาอย่างที่สามนะครับอันนี้เนี่ยผมคิดว่าในไทยเนี่ยน่าจะเห็นค่อนข้างน้อยนะครับค่อนข้างจะเป็นเฉพาะเจาะจงชนิดหนึ่งนะครับซึ่งก็คือ VESA Mount ที่ทำมาเฉพาะจอรุ่นนั้นๆครับตอนนี้ผมหาดูเนี่ยในประเทศไทยอาจจะไม่ค่อยเห็นสักเท่าไหร่นะครับเจ้าตัว VESA Mount ที่ถูกทำมาเฉพาะเจาะจงตามรุ่นแบบนี้นะครับถามว่ามันใช้งานยังไงนะครับ VESA Mount แบบนี้เนี่ยนะครับถูกทำมาเพื่อแทนที่กับขาตั้งจอที่ให้มากับโรงงานครับลองสังเกตดูนะครับว่าขาตั้งจอที่ให้มากับโรงงานเนี่ยนะครับมันจะมีน็อตให้เราไขใช่ไหมครับมีประมาณ สองสาม ตัวประมาณนี้นะครับซึ่งมันจะไขที่ด้านล่างของตัวจอใช่ไหมครับ VESA Mount Adapter ตัวนี้นะครับมันจะผลิตมาเพื่อให้เราสามารถไข กับรูอันเดิมของเจ้าตัวขาตั้งจอที่ให้มากับโรงงานได้นะครับแล้วก็จะเป็นแท่นนะครับยืดออกมาเป็น VESA Mount ให้เราสามารถไปติดกับแขนจับจอได้ง่ายมากยิ่งขึ้นครับแบบที่สามนี้นะครับผมบอกเลยว่าเป็นแบบที่ทำให้ดู clean แล้วก็เกือบจะเหมือน VESA Mount ที่ให้มากับตัวจอมากที่สุดแล้วนะครับอาจจะหายากสักนิดนึงนะครับเพราะว่ามันอาจจะไม่ใช่ทุกยี่ห้อหรือว่าทุกจอที่เขาผลิตมานะครับมันมีข้อจำกัดเรื่องของอย่างแรกคือน้ำหนักจอครับถ้าจอมันหนักมากๆเนี่ยนะครับอาจจะทำให้เวลาที่เราหนีบไปแล้วเนี่ยถ้าตัวแบบที่ทำมาเพื่อเฉพาะเจาะจงนะครับอาจจะไม่ได้สามารถรองรับน้ำหนักได้มากขนาดนั้นแบบเจ้าตัว VESA Mount ธรรมดาหรือว่าแบบ Low Profile ที่เขาทำมาเพื่อแบบอุ้มจอธรรมดานะครับซึ่งนี้อาจจะต้องลองหาดูนะครับว่ารุ่นจอที่เราใช้เนี่ยเขาผลิตมาแบบนี้หรือเปล่านั่นเองครับแต่ว่าสุดท้ายนี้นะครับถ้าใครนะครับที่สนใจแขนจับจอนะครับแล้วคิดว่าอยากไปดูพวกอะแดปเตอร์แปลงอย่างเดียวแล้วก็มาใช้แขนจับจอนะครับแต่ว่าไม่รู้จะดูแขนจับจอแบบไหนดีแล้วก็ไม่รู้ว่าแขนจับจอไหนจะเหมาะกับโต๊ะของเรานะครับอยากให้ลองมาดูที่โชว์รูม DreamDesk โครงการดราก้อนทาวน์จุฬาซอยห้าได้เลยนะครับเรามีแขนจับจอให้เลือกเนี่ยมากมายหลายรุ่นเลยทีเดียวนะครับคิดว่าน่าจะเหมาะกับหลายๆคนที่กำลังอยากแต่งโต๊ะคอมนะครับแล้วก็อยากทำให้โต๊ะคอมของเราเนี่ยมันดู clean มากยิ่งขึ้นแต่ว่าจอของเราเนี่ยไม่มี VESA Mount มาให้นะครับผมว่า save งบในการที่เราต้องไปซื้อจอใหม่นะครับหรือว่าใครอยากซื้อจอใหม่แล้วเอามาติดเนี่ยผมว่าก็ดีอีกแบบหนึ่งนะครับอันนี้ก็แล้วแต่นะครับว่าเราสะดวกแบบไหนนะครับส่วนอีกทางเลือกหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะแนะนำนะครับสำหรับใครที่ชอบขาตั้งจอที่เขาให้มากับโรงงานนะครับเราไม่อยากไปใช้แขนจับจอนะครับเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราใช้จอเดียวเนี่ยมันเพียงพอแล้วแล้วก็พื้นที่ที่เราใช้นะครับมันก็กว้างพอแล้วรู้สึกว่าอาจจะไม่ต้องใช้สักเท่าไหร่นะครับอยากให้ลองดูเป็นทางเลือกแบบนี้นะครับลองดูพวก monitor stand เนี่ยมันก็จะเป็นตัวหนึ่งนะครับยกจอของเรานะครับขึ้นสูงได้แล้วก็ทำให้เรามีพื้นที่ใต้จอเพิ่มมากขึ้นนะครับอีกอย่างหนึ่งเนี่ยผมว่าเจ้าตัว monitor stand เนี่ยนะครับเป็นสิ่งหนึ่งที่เราสามารถใช้งานคู่กับตัวแขนจับจอได้นะครับเพราะว่าพอเราเอาแขนจับจอมาใช้นะครับเราก็จะมีพื้นที่ใต้จอเพิ่มใช่ไหมครับแล้วทีเนี้ยถ้าเราสามารถเอาเจ้าตัว monitor stand เนี่ยไปวางข้างล่างได้อีกนะครับทำให้เรามีพื้นที่เพิ่มอีกสองชั้นนะครับเราสามารถวางของบน monitor stand ก็ได้นะครับหรือว่าจะวางใต้ monitor stand ก็ได้นะครับอันนี้นะครับใครยังมองไม่เห็นภาพนะครับอยากให้ลองไปดูในกลุ่มจัดโต๊ะคอมนะครับมีหลากหลายคนนะครับนำเจ้าตัว monitor stand เนี่ยนะครับมาใช้คู่กับแขนจับจอนะครับแล้วก็สามารถทำให้เราเนี่ยวางของได้เพิ่มขึ้นมากมหาศาลเลยครับก็เป็นไงบ้างครับสำหรับการป้ายยาในวันนี้นะครับใครที่ยังไม่เคยใช้แขนจับจอเพราะว่าจอเราไม่มี VESA Mount เนี่ยนะครับอยากให้ลองไปดู VESA Mount Adapter นะครับมาใช้งานกันนะครับหรือว่าใครอยากใช้ขาตั้งเดิมๆนะครับลองดูเป็น Monitor Stand ก็ได้นะครับทาง DreamDesk ของเราเนี่ยนะครับก็มี Monitor Stand ขายนะครับทำจากไม้วอลนัทนะครับซึ่งราคาตัวนี้เนี่ยพิเศษมากๆเลยนะครับบอกเลยว่าแบงค์เทาเท่านั้นนะครับอาจจะลองทักมาสอบถามด้านใต้ description ตรงนี้ก่อนได้เลยนะครับหรือว่าใครนะครับที่สนใจแขนจับจอแล้วไม่รู้ว่าจะเลือกแบบไหนให้มันเข้ากับจอของเราเนี่ยนะครับหรือว่าเข้ากับโต๊ะของเรานะครับอยากให้ลองมาดูที่โชว์รูม DreamDesk โครงการดราก้อนทาวน์จุฬาซอยห้าได้เลยนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ใน อี พี หน้าบ๊ายบายครับ